เรียนเป็นธรรมดาส่งเขาเรียนกับเด็กปกติไปละตอนนี้อยู่มสามคนที่สองก็เหมือนกันเป็นพิการบกพร่องทางด้านร่างกายขาลีบแขนไม่มี ไม่มีแรงเวลาเดินก็จะสะบัดปัดเหวี่ยงไปเรื่อยแขนรีบๆเท้าก็จะเดินล็อกแดกล็อกแดกเขาก็ได้บัตรห้าร้อยเหมือนกันได้เงินพิการเหมือนกันแต่เขาก็จะไม่ได้รับการคัดกรอง ก็ก็เรียนตามเด็กปกติไปพูดเบามากอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ นะคะ ไปรอบที่แล้วมาอบรมที่ ที่เขตก็เอากลับไปทำกะจะทำ ไอ อี พี โดยตรงเลย เข้าไปเรียกเด็กมาขอให้เอาผู้ปกครองมาหน่อยนะครูจะคุย ปรากฏว่าเด็กได้บัตรพิการแต่ขอให้ผู้ปกครองพาไปคัดกรองกับจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลสกลไม่ยอมพาพาไปสองรายนี้ไม่เอาอาจารย์สร้างเถอะกระยานสะดอกจบมสามแล้วก็แล้วเขาพูดอย่างนี้แล้วก็อย่าเห็ดเถาะมันยุ่งยากก็เนี่ยเขาจะจบละเทอมนี้แต่ก็จบอย่าง เกรดหนึ่งเกรดสองติดรอมศเลยธรรมดาเพราะว่าเราไม่ได้ทำ ไอ เอ พี ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย คนล่าสุดมหนึ่งเพิ่งเข้ามาเป็นดาวเลยลักษณะดาวเลยเหมือน แอล ดี ลักษณะหนึ่งเหมือนจะเป็นดาวซินโดรมลักษณะหนึ่งแต่ ผู้ปกครองอ่า ผ่านมหกปหกขึ้นมาแล้วก็ไม่ยอมคัดกรองอีกเหมือนกันไม่ยอมไปเหมือนกันไม่เอาไม่ทำ แต่เด็กนะเขียนได้แต่อ่านไม่ออกนี่คือปัญหาของคนล่าสุด นะคะซึ่งถ้าจะคุยกันว่าถ้า แอล ดี ล่ะ